สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าไต้หวันนะครับกำลังเตรียมการซ้อมรบนะครับเพื่อป้องกันจีนบุกมานะครับโดยไต้หวันเนี่ยมีแผนนะครับจะใช้รถถังนะครับ รุ่นเดียวกับที่กองทัพไทยยังใช้อยู่นะครับก็คือ M60A3 นะครับอันนี้เนี่ย จะให้ดูอีกครั้งนะครับขออภัยนะฮะ อันนี้เป็นจากช่อง YouTube ของ CNN นะครับจะเห็นได้เลยว่าไต้หวันมีการซ้อมนะครับแล้วมีการใช้ M60A3 ด้วยนะฮะ นี่เลยครับหยุดก่อนเห็นมาเลยนะครับว่ารถถัง M60A3 เนี่ยเป็นรถถังที่ไต้หวันเขาใช้นะครับในการซ้อมรับมือกับจีนนะครับที่สำคัญเนี่ย M60A3 เนี่ยมีใช้ในไทยด้วยนะสำคัญนะครับ M60A3 นะครับถึงแม้จะเป็นรถถังที่มีการใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีหลายบริษัทนะครับเสนอการอัปเกรดให้นะครับเช่นบริษัท Raytheon เนี่ยก็มีแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับในการที่จะทำการอัปเกรดนะครับรถถังตระกูล M60 นะครับเช่น M60A3 เป็นต้นนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือจะเพิ่มในส่วนของสมรรถนะในการเคลื่อนที่ที่ดีด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกองทัพบกไทยเราเนี่ย M60A3 เนี่ยเราก็มีการปรับปรุงในส่วนของระบบทำการยิงให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเท่าที่จำได้นะครับเราเคยจะซื้อ M1 จากอเมริกานะครับมีแนวคิดจะซื้อมาแต่ว่าสุดท้ายที่สุดเนี่ยเราก็เลือกอัปเกรดระบบการยิงของ M60A3 แทนนะฮะข้อมูลตรงนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ยินดีรับฟังนะครับ ทีนี้เนี่ยรถถัง M60A3 เนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นรถถังที่ผลิตมาอย่างยาวนานนะครับถ้าอัปเกรดเนี่ยในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ถึง 950 แรงม้านะครับ ระบบการยิงเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นระบบที่ค่อนข้างเก่านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยสามารถอัปเกรดให้มีระบบที่ทันสมัยได้นะครับเช่นระบบช่วยการยิงแบบไฟฟ้านะครับระบบ หน้าจอควบคุมยิงด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ จะเห็นได้เลยว่า M60A3 นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถถังที่มีอายุการใช้งานมานานเนี่ยแล้วก็ใช้ในกองทัพไทยเราอยู่นะครับแต่ยังมีอีกหลายประเทศที่ยังใช้อยู่นะครับข้อดีของมันก็คือเป็นรถถังที่มีขนาดเล็กนะครับอย่างของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นสมรภูมิเขตป่าเขตร้อนชื้นนะครับการใช้ M60A3 เนี่ยจะเป็นมิตรต่อสภาพภูมิประเทศของเรามากกว่านะครับแล้วก็จากเว็บไซต์ AAGTH นะครับได้บอกไว้เลยนะครับว่าไต้หวันเนี่ยเคยมีแผนที่จะปรับปรุงรถถัง M60A3 ของตนนะครับโดยแผนการปรับปรุง M60A3 เนี่ยนะครับของไต้หวันเนี่ยนะครับก็มีแผนขึ้นมานะครับและก็ได้ดำเนินการไปแล้วนั่นเองนะครับโดยคาดว่ากำลังเครื่องยนต์เนี่ยนะครับจะเพิ่มได้ถึงระหว่าง 750 แรงม้าถึง 1,200 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ เห็นได้เลยนะครับว่า M60A3 เนี่ยเป็นรถถังที่ไต้หวันเนี่ยนะครับเห็นความสำคัญในการนำมาใช้ซ้อมรบหากจีนทำการบุกไต้หวันนะครับที่สำคัญเนี่ยประเทศไทยก็ยังใช้รถถัง M60 อยู่นะครับก็เห็นได้เลยนะครับว่า M60A3 เนี่ย แม้จะเก่าแต่ก็ยังเก่าแน่นอนนะครับ